สวัสดีครับ เพื่อนๆเคยเปิด Photoshop ขึ้นมาใช้งานนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งมันจะมี Pop up เด้งขึ้นมา แบบนี้นะครับ วิธีการแก้ไขไม่ให้ Pop up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการคลิกขวาเพื่อเรียก Task Manager ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการปิด Photoshop ก่อนนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็จบการทำงานนะครับ ให้หน้าต่างนี้มันปิดออกนะครับ เมื่อหน้าต่าง Photoshop ปิดลงนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ช่องค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Windows Defender นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Windows Defender Firewall with Advanced นะครับ Security นะครับ คลิกขึ้นมานะครับ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆมาที่ Inbox นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วมาที่ New นะครับ ทางขวามือ ติ๊กถูกตรงโปรแกรมนะครับ คลิกที่ Next แล้วก็ไปหาต้นทางของ Photoshop นะครับ แล้วก็โดยทำการ browse ไปนะครับ ของผมอยู่ในไดรฟ์ C แล้วก็ Adobe นะครับ จะเป็น Photoshop ใช่ไหมครับ ที่เราจะทำการแก้ไขไม่ให้มันเด้งนะครับ ถ้าเกิดว่าโปรแกรมอื่นอย่าง Premiere Pro เด้งเราก็มาคลิกตรง Premiere Pro นะครับ After Effects เด้งก็คลิกตรงนี้นะครับ แต่โปรแกรมของผมที่มันเด้งขึ้นมานั้น มันจะเป็น Photoshop นะครับ 2023 ก็คลิกเข้าไป แล้วเลื่อนลงมานะครับ มาที่ Photoshop นะครับ .exe นะครับ กดเปิดครับแล้วทำการกด next แล้วมาติ๊กถูกตรงบล็อกนะครับ กด next กด next เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเปลี่ยนเป็น Photoshop นะครับ แล้วก็ทำการ finish นะครับ Photoshop ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาที่ Out Browse นะครับ In Browse เสร็จแล้วก็มา Out Browse นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ทำเหมือนเดิมนะครับ มาตรง New แล้วก็มาตรง Next ไปหานะครับ Photoshop ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ Next บล็อกนี้นะครับ Next Next เปลี่ยนเป็นชื่อเดิมนะครับ เป็นชื่อที่เราพิมพ์มาตอนแรกนะครับ Photoshop แบบนี้นะครับ กด Finish ครับ เท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ทำการปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลย ทีนี้เราลองมาเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาใหม่นะครับ ผมจะเรียกไฟล์เดิมขึ้นมาเลยนะครับ คลิกไป รอสักครู่นะครับว่ามันจะเด้งขึ้นมาหรือเปล่า ครับผมรอมาสักระยะแล้วนะครับ Pop up ไม่เด้งขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับนี้เป็นวิธีการแก้ไม่ให้ Pop up เด้งขึ้นมานะครับ ครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ